มาถึงตรงนี้ครั้งแรกครับ เพราะว่า มามาทุกรอบนะครับ น้ำจะเยอะนะครับ สวยเลยน้ำตกห้วยจันทร์ น้ำเย็นๆนะครับ ฟังเสียงน้ำนะครับ ก็บรรยากาศก็กำลังสดชื่น คนไม่เยอะนะครับบรรยากาศกำลังพอดีแบบนี้นะครับสำหรับคนที่ไม่ต้องการความวุ่นวายเนาะ สวยมาก ผมชอบแบบนี้ นี่ก็สวย สาวสาวสาวออกมาเล่นน้ำกันได้นะครับ ที่รัก ก็จะเป็นลานหินยาวๆนะครับตรงนี้ บรรยากาศ เด็กน้อยมาเล่นทรายนะครับ มันก็จะเป็น พลานหินนะครับกว้างๆก็จะเป็นไอ้ ธารน้ำตกนะครับไหลยาวไปเลยนะครับ ผมจะเดินลัดเลาะไปตามหินข้างๆนะครับ เย็นมากเลยนะ อากาศเอสายน้ำเย็นนะ เดินได้นะครับน้ำใส่น้ำไม่แรง เย็นๆนะครับโอ้เย็นมาก เย็นเจี๊ยบเลย มัน พอดีเล่นนะครับมันไม่ ไม่แรง โอ้ย มาเที่ยวมาชมกันนะครับในวันหยุดพักผ่อนของหลายๆคนนะครับก็ สามารถมาเที่ยวมาชม น้ำตกห้วยจันทร์ได้นะครับผ่อนคลายในวันหยุดวันเสาร์อาทิตย์นะครับก็จะช่วยกระตุ้นครับเรื่องของการท่องเที่ยวเนาะ ก็ในเรื่องของ พ่อค้าแม่ขายนะครับที่ เดิมก็มี ก็ ค้าขายอยู่ในตรงนี้เนาะ ก็จะ ช่วยกระตุ้นนะครับการท่องเที่ยวให้กลับคืนมานะครับ ก็พ่อค้าแม่ขายเอ่อหลายๆคนเนาะก็บ่นกันว่าปีนี้ ขายยากนะครับขาย ขายไม่ได้นะ คือมันใหญ่มากเลยนะ ใหญ่แล้วก็เป็นลานกว้าง มันสามารถเดินได้ยาวๆนะครับ เดี๋ยวเราจะข้ามไปฝั่งนู้นนะครับแล้วก็เดินกลับไปฝั่งนู้นเลยนะครับ ฝั่งนี้ก็สวยนะครับนี่ ทีแรกว่าจะกลับว่าจะลงฝั่งนี้นะครับ เป็นหลุมนี่หลุมรูปหัวใจอ่า Amazing มาก หลุมหัวใจน้ำตกห้วยจันทร์ ระวังตกหลุมนะครับ ตกหลุมรักเนาะหลุมหัวใจเนาะ โอ้อันนี้หลุมหวีด อันนี้หลุมหวีดอันนี้หลุมมิกกี้เมาส์นะครับ มีหลุมหวีดนะครับสครีม กับหลุมมิกกี้เมาส์นะครับ อันนี้จะเป็นน้ำผุดนะครับน้ำผุดขึ้นมาจากตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกัน ลองจินตนาการดูนะครับว่าเป็นรูปอะไรกันบ้างนะครับ ส่วนผมมองว่าตรงนี้เป็น อ่า หลุมหวีดเนาะตรงนี้เป็นมิกกี้เมาส์นะครับ เหมือนนะครับ หลุมมิกกี้เมาส์ ตรงนี้ผมไม่เคยได้เดินมาถึงเลยนะครับตรงนี้ ปกติก็จะลงอยู่นู่นนะครับไกลๆ อันนี้มันลูกอะไรเนาะนี่โดน ลูกตะขบหรือเปล่าเนาะ เห็นเรื่อยๆเลยนะครับ อ๋อตรงนี้ อ๋ออ๋อเริ่มเริ่มเริ่มเข้าใจแล้ว ตรงนี้เหมือนจะเป็นวัดเนาะด้านบนขึ้นไปเนาะ เดี๋ยวเราจะลองเข้าไปดูกัน ข้ามไปยังไงเนาะเดี๋ยวเดี๋ยว หาวิธีข้ามไปฝั่งโน้นก่อน เราจะเดินกลับอีกฝั่งหนึ่งนะครับ อ๋อไอเม็ดนี่มันมาจากด้านบนนะครับเม็ดแดงๆเมื่อกี้ ลอยมาจากด้านบน ระวังผมกลัวลื่นนะครับไม่ไม่ได้กลัวอะไร เดี๋ยวดูว่า ใช้น้ำนะครับมันมันจับนะ สนุกสนุกเขาแล้วครับเด็กน้อย เด็กน้อยกำลังเล่นสไลเดอร์นะครับ นี่เป็นลูกตะกบแน่นี่ แดง มวนบ่เฮ้ย มวนบ่
ม่วนเลยม่วน
อืม สไลเดอร์เตี่ย
<laughs>
อืม เอาซิดปลาได้อยู่บ่เนี่ย มาซิดปลาบ่ครับ
บ่มันใช่กวดแต่มาเล่นซื่อๆ
อ๋อ นึกว่ามาซิดปลา
อยู่บ้านอยู่บ้านนี่แหละ
บ่
เออพามันมาเล่นน้ำ
ข้างบนเป็นวัดบ่
ฮะ
ข้างบนเป็นวัดบ่
กันนี่แหละนี่ข้ามสะพานนี่ก็วัดนี่
อ๋อข้ามข้ามสะพานนี่ไป
ข้ามสะพานติดเลยเนี่ย
อ๋อ เออ
อยู่นี่เนี่ย
รถเข้ามาได้อยู่เด้เนาะ
เออรถรถเขาแล่นไปให้เขาแล่นไปกรีดยางนะ
อืม ครับ
ปลูกมันข้ามสะพานกับปลายางปลายางแต่ก็มัน
อืม
เออ
ไปสอดทางอื่นไหนบ่ ออกจาก